สวัสดีเจ้า พบเจอกับช่องวันเบียร์พากินพาเที่ยวเหมือนเดิมนะเจ้า มาดูกันเจ้าในกะละมังนี่คือหยัง นี่ มะตันเจ้า มะตัน อ่า หรือว่าภาษากลางเปิ้นฮ้องพุทราแม่นกะเจ้า พุทราเนาะ นี่ กินแบบสบายสบายเจ้า หน้าหนาวบ่ออกห้องเนาะ บอกว่าหิวข้าว พี่วันก็เลยซื้อมะตันมาให้กิน กินอยู่ในห้องเจ้า โอ้ เห็น เห็นกางเกงขาสั้นไปหมด นี่เจ้า หวานหวาน บางคนถ้าเปิ้นบ่ฮู้เนาะ ถ้าไปซื้อพุทราเนี่ย หรือว่าหมักตันเนี่ย เขาจะชอบเอาแบบหน่วยเขียวๆ ที่จริงหน่วยเขียวเนี่ย อ่า เหมือนมันจะล้ำอยู่เนาะ แต่ว่ามันบ่หวาน เนี่ย มันต้องหำๆเหลืองๆเอี้ยเจ้าถึงจะหวาน หวานกรอบ อืม ช่วงสองสามวันมานี่หนาวขนาดเลย ขี้ข้านเหมือนเดิมเจ้า <laughs> ขี้ข้านภาษาไทยแต่แต่มันก็ฮ้องว่าขี้เกียจเอี้ยเนาะ หิว หวานหวาน อืม ทั้งหวานทั้งกรอบ หนึ่งกิโลก็เจ้าพี่วัน
เจ็บอะ
หนึ่งกิโล อืมฟังเสียง วันก่อนกินตะลิงปิงเนาะ เปรี้ยวเปรี้ยว มันได้ยูมได้ย่างอ่ะสุดคืน วันนี้ขอเป็นแบบหวานๆหน่อย อืม อร่อยพี่วันกินงะ
กล้าเตือ ตามสบายเลยจ้า
หวานมาก
ห้องติดตั้งตรงกันเลยจ้ะ ตามติดกัน
กินด้วยกันเจ้าทุกคน ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เพื่อนๆทางฝั่งไทย ฝั่งพม่า ฝั่งลาว เพื่อนๆไทยใหญ่ แล้วก็เพื่อนๆทางประเทศนอกเจ้ากินด้วยกันเจ้า มันก็จะสลึมสลือนิดนึงนะเจ้าพอดีกำลังตื่น อืม อร่อย อร่อย
ได้จิ้มแจ่วอะได้จิ้มมัน
แจ่วเจออย่างไร <laughs> หิว
ได้จิ้มเกลือเนาะ
อืม
หวานเนาะ
อันนี้มี มีอันสับประหลาดอยู่ข้างใน โอ้
พุทราหวานกับพุทราเปรี้ยวมี พุทราหวาน
หวานขนาดนี้มันต้องเอาแจ่วแล้ว
น้ำพริก จิ้ม พริกตาแดง
เดี๋ยวก็หมด เบียร์ได้ถามเบียร์ได้ยังว่ากิโลเท่าใด สามสิบ
สามสิบบาท
กิโลสามสิบเลยเยอะขนาดนี้ ทาแป้งเป็นสาวไทยใหญ่ มันจะสาวพม่านะ สาวไทยใหญ่
เสียงนี้เหมาะกับแนวเนาะ
หืม มันกรอบหวานขนาดเลย อืม อันนี้ขนาดว่าแบบมีไม้ดีๆเหมือนคนอื่นนะ ถ้ามีไม้ดีๆแปลงๆเหมือนคนอื่นนี่เหรอ พอแล้ว กินไปก็เป็นกึ่งโลแล้วมั้ง ต้องเอาเหลือไว้ให้ปีวันหน่อย เจ้าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างมากมายนะเจ้า ก็มากินมะตันหวานๆนะเจ้า หรือว่าพุทราหวานๆ คือท่านผู้ชมได้กินได้อร่อยด้วยกันบ่ได้เจ้า ก็สำหรับคลิปนี้เบียร์ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้เตือนนะเจ้า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องวันเบียร์พากินพาเที่ยวนะเจ้า สำหรับคลิปนี้เบียร์กับขอบคุณนักๆเจ้า สวัสดีเจ้า